จอยจอย
Chapter
กูกัน
โอ้ย
โฟร์
อ๋อ
เอาละครับสวัสดีคนที่หลงครับทุกท่านในวันนี้อยู่กับเกม Roblox Mimic Chapter สี่ แล้วนี่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยใช่ปะ
ได้แล้วอัปเดตมาใหม่สดสดร้อน
แล้วเปิดซิงเลยมา
ร้อน
ไปเลย
ๆเอ้ยมีมีคนไม่ซิงอยู่คนหนึ่งเขาแอบไปดู spoil มา
ไปเลย
<laughs>
ไอเชี่ยแม่งวิ่งไม่ได้แล้วไม่มีแต่เทียนนี่
กระตุ้นเนี่ย
I need to find my parent mom
มา
ไม่ได้
dad นาฬิกาโฮมโอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้มัมเดีย
ไม่ตาย
อายุไก
เทียนอยู่ไหนอ่ะอ้าวทำไมพวกมึงมีเทียนกูไม่มีเทียน
กด
ผีเหี้ย
กด F ไงเพื่อน
กดหนึ่งเลขหนึ่งอ่าเอามันเทียนเอาเทียนหาย
อ๋อกด F กด F อ้าวไม่ใช่เออกด F ใช่ใช่
กด E เพื่อเทียนหาย
เอ้ยกดปิดเทียนแล้วมันลื่นขึ้นนะ
กด G เพื่ออะไรนะเปิดของอะ
โอ้ยกระตุกมาก
กระตุกจริง
แค่เราเลิกขึ้นว่ะ
กูยังกระตุกเลยเว้ย
นี่คือความจริง
อ๋อกดสรุปกด สรุปคือกด F โอเค
ปิดเทียนแล้วมันจะหายกระตุก
เอ้ยกด E เปิดประตูได้เว้ย
เฮียเราเลิกขึ้นว่ะ
เฮ้ยโอ
ไป
้ ไปไปด้วยกันอย่าแยกกัน
เออ
เปิดไม่ได้
หากุญแจก่อนนะ
อ๋อเป็นปิดไฟโอเค
นาฬิกาเต็มเลยวะนาฬิกาใครก็ไม่รู้
อืมยืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนมา โอเคต้องการกุญแจ
โอ้โห โอ้
เหรอ
ใคร
กระจกแตก
ใครทำอะไรพี่เลน
แค่เลย
ตรงไหน
เพื่อนเขาโกรธวะ
ปะปะปะเราเราไปตามพวกนี้ดีกว่า
หมดแล้วมันมันไม่มีละมันมี
อ๋อไม่มีอะไรละโอเคงั้นกูลงบันไดข้างล่างนะ
งงว่าใครในเดียวใครมัน
จะลงไปล่างก่อนเลยเหรออุ้ย
อ้าว
เสียงอะไร
ว่า
เฮ้ยมาม่าเผ็ดเฮ้ยมาม่าเผ็ดโอ้
เทียนมา มีด
ถ้าเป็นสีแดงมันกูกินเลย
<laughs>
อืม
อืมไอเชี่ยมันทำมาเหมือน
โอเคเราไปเราไปกันเถอะโอเค
สนับสนุนนะแบรนด์ไม่ค่อยสนับสนุนนะ
อะไรสีแดงอ่ะ
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
สีแดงวะ
ขึ้นชั้นสองก่อนก็ได้มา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 
เกมนี้เกมดี
ชั้นสองชั้นสอง
สีแดง
เอาปะไปกันสองก่อนเอ้ยตายเนาะตายเนาะคนเดียวตายนะ
ไม่ไม่ตายหรอกเว้ย
สีแดงอ่ะ
ชาน
เนี่ยกูเอาหน้าใกล้จอมากตอนนั้น
เอาเข้าไปเลย
สีแดง
กูกูกูจะต่อยจอกูจะต่อยจอเลย
สีแดง
โอ้โอ้ดูเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อกูรู้ละเสียงอะไร
อะไร
นี่ไงเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปให้คนเพื่อนมาเห็นอีเวนต์ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป
แล้วนี่เคียเนี่ย
นิ้วกระตุก
ทรายอยู่ไหนน่ะทรายมานี่ทราย
นิ้วกระตุก
มึงว่าเขากำลังทำอะไรกูเขากำลังออกกำลังกายอยู่เว้ย
มานี่ มาดูนี่
เขาโหนบาร์
ใช่อะ
นี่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 เอ้ยเอ้ยแต่ทำตีนโคตรเหมือนเลย
ไหนไหนไหน
อันนี้ไงมันเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Roblox
นะ
อ๋อ
โอ้
เปิดเปิดเข้าไปเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดได้ไหม
โอไฮโออ้าว
Mom
มัม
was that you
วอส
ไม่ควรรู้
มีอะไรบางอย่างปิดฉันควรจะ อะไร
มันแม่เหรอ
แม่มึงโขกคอตายเลย
นั่นแม่นายเหรอ
ปิดไฟ
อืมอ่ะกดปิดเลย
แม่
เอ๊ะ
แม่มึงตายแล้ว
เฮ้ยโอวีแบแบ the movie วะ
วีแบแบ
อะไรอ่ะ
เอ้ยนี่มันเอ้
แม่มึงตาย
ช่างมันเถอะ
ยนี่มันเอ้ยมึงดูนี่เดี๋ยววะ
เอาวงกูเสือ
อะไรวะ
เอามองกัสเนี่ย
กู
อมงกุส
โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย
ป่ะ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 เช็คห้องต่อเช็คห้องต่อ
โอ้
ไม่เปิดไฟวะเปิดไม่ได้เหรอ
เกลียดกูเกลียด
เออเปิดไม่ได้
อย่าเปิดเลย
การเดินมากเลย กูเดินช้าด้วยประเด็นอ่ะ
โอเคไม่มีอะไรในห้องนี้เคลียร์
มันเดินช้าทุกคนไหม
ปิดเทียนสิเพื่อนปิดเทียนดูให้
พวก
แม่ง
คนอื่นเขา
กูแม่งเดินช้า
แออัดมากเฮียอยู่ในบ้านเล็กๆอะ
ให้คนอื่นให้ความสว่างแทน
เจอกุญแจแล้วนะ
ฮะ
กุญแจอะไร
อยู่อยู่ไหน
อยู่ในชั้นวางของ
ไอ้เชี่ยมึง <laughs> พูดให้มีรสชาตินะ <laughs> อย่าพูดแบบนี้
เจอกุญแจแล้วนะอยู่ในชั้นวางของแล้วนะ
เจอกุญแจ
เออ
เพื่อน
เออปาปะ
แล้วนะ
เจอ
อยู่ในชั้นวางของ
มึงพูดเออเคเนี่ยกด G ดูกด G มันจะมีเนี่ยเป็นแท็บขึ้นมา
โอเคถ้าถ้าถ้าเจอกุญแจแล้วลงลงลงมาข้างล่างเลยมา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 
โอเคปะ
กูไม่เจอกูเจอแค่เทียน
เจอกุญแจแล้วนะ
อืมให้ให้ให้คนเจอกุญแจมาเปิดเลย
ถ้าคนเจอกุญแจมันหลุดออกจากเกมตัวนะ
อยู่ในชั้นวางของ
โอ้โหมันต้องหยิบขอ มันต้องหยิบใส่อย่างเงี้ยเลยเหรอ
เจอกุญแจแล้วนะ
มันต้องไอ้เหี้ยมันต้องมีหนึ่งคนที่แบบเขาเรียกไงเป็นคนถือ
เจอกุญแจแล้วนะ
object
โอเคต้องการกุญแจ
เอ้ยแล้วมันมีเค้กกันนะ เอาไม่ใช่เค้กเหรออ้อดอกมา
ดอกไม้ <laughs> เค้กนี่คือเค้กเหรอ
ไหนเปิดห้องไหนห้องนี้เหรอ
เค้ก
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 นี่คือเค้กเหรอ
เปิดห้องไหนห้องนี้เหรอ
น่าจะห้องนี้แหละ
ไม่มีกุญแจ
โอเคเชิญ
กูเปิดเลย วงราง
นี่ไง
ตรงราง
โอ้ดออันล็อก
อ๋อลงจอดรถลงจอดรถ
เอ้ยเอ้ยอินิเทียลดีอินิเทียลดี
โอ้โอ้
อันนี้แหละ
ลูกเต้าหู้ลูกเต้าหู้
I got the face
ป๊าบนี่ไงมาออกมาข้างนอกละ
ฮุนได โว้วิ่งได้ยังยังไม่ได้
ไม่ได้
วิ่งไม่ได้ ขออนุญาต
I'm gonna leave you arrow
เฮ้ย อันนี้กุญแจกันนึง
ไอ้เก็บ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 
ไหนไหนเจออยู่ไหนกันละ
อยู่นี่
นี่
เก็บเลย
เก็บ
นี่
อ่า
แก
กูกูไม่เก็บ
เอ้ยกูเก็บไม่ได้
นี่นี่มันกุญแจ
แก
อ่ะก็ยังไม่เก็บมาเลย
เจอกุญแจละ
เก็บมาไม่ทุกคนเลยล่ะคุณแจอือ
ไปไหนได้
นี่ไงหน้าเจอ
เจอกุญแจ นะ
กุญแจ
เนี่ยได้ขี่มา
ไปไหนไม่ได้เลย
ขายอันละห้าบาทนะ
โอ้ยน้ำ น้ำสกปรกโสโครก
งั้นไปเปิดประตูสิมันมีประตูใต้ดินอะ
โอเคก็ตรงประตูข้างล่าง
น่าจะต้องใต้ดิน
อ่ะเออน่าจะเป็นประตูใต้ดิน
ไปเปิดตะปู
คิดว่า jump scare นะ
ว้าวทำไมประตูรถมันเปิดอ่ะ
เปิดเหรอ
มันเปิดอยู่แล้วเลย
เวียว
ปกติ
อะไร
เออ
หรือเปล่า
เออมันเปิดอยู่แล้ว
เปิดแล้ว
โอเค
เอ้ยทำไมสีแดงอ่ะ
เปิด
อ๋อไม่ใช่สีแดงอยู่แล้ว
อะไรแดง
สีแดง
เปล่าเปล่าพระพุทธรูปพระพุทธรูป
พี่สงสัยเหรอ
โอ้ทะลุ
ความสงสัยเป็นเหตุสังเกตได้
กุญแจแล้ว
ไหน
สแกนะ
ดูดิ
เอาเอาเอาประตูไหนดี
สแกนะ
ว้า
โอ้ทางไหนดีทางตรงปะตรงก่อน
ประตู
ตกใจหมดตรงไปเจออะไร
นำเองเดี๋ยวนำเอง ทิป
jump scare นะ
to read the note unique โอเค
เอ้า
โอ้ shit
โอ้
อ่ะเขียนว่า
โอ้
มันเขียนว่าอะไรให้อ่านก่อน
โอไฮโอโอนี่จังอ๋อผ่านได้เลย
ให้อ่าน
เอา
อ๋อตกใจหมด
โอ้
โอ้
เฮีย
โอ้
อะไร
เอาละเอาละเริ่มเริ่มจะได้กรีดแตกก็ตรงนี้ละ
แม่มึง แม่มึงมา
ขออ่าน
เออแม่แม่แม่ แม่
แม่มึง
แม่มา
แม่มึงมา
เอาละ
เอ้ยถ้าใครตกใจตะโกนคำว่าแม่ขึ้นมานะโอเคปะ
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย โอ้ยยใจ
เพลงอะไรอินเดีย
เอ้
จีนนิ่งกันนิ่งกันนิ่งกันนิ่ง
ยจ้
จีนเหรอ
กันนิ่งกันนิ่งกันนิ่งไอ้
า
เราอยู่ที่ไหน
โอ้ยโยกายเย่
มันอินเดียไม่ใช่เหรอ
ไหนฟังดิ
นิ่งกัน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 นิ่ง
มันปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดเลยเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เชื่อกู
เราต้องไปหาพ่อ
นิ่งกันนิ่ง
อย่าเปลี่ยนเลย
ด้วยนะ
ไอ้นี้โคบา
เราต้องหา crowbar โอเค
มีแม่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 มาแม่มา
เออ แม่นะ
ฮะไหน
เลยเลย
ไหนแม่ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ไม่ใช่อินเดียเพื่อนไม่ใช่อินเดียอินเดียมันต้องเอื้อนเยอะกว่านี้
อีโก
อ๋อนี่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 ประตูอยู่นี่
โกซา
อ่าต้องการกุญแจอันที่สาม
โอ
อ๋อนี่ crowbar อยู่นี่ crowbar อยู่นี่
หนิ่งกันนิ่ง
งัดเองกูงัดเอง
หยิบพอบาแล้วแม่มันจะมาเว้ย
อ่าหยิบไม่ได้
เฮ้ยเจ้ กด E ค้าง
จีดูกดจีดูหยิบกูยิงเขาจีดู
กด
แป๊บนึง
ไม่น่าใช่จีนแหละ
E
อีหอย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จีนไม่ไม่น่าใช่อินเดียเออ
เออทำไมอ่า
ไอ้ยกูกดกูกดเอา crowbar ไม่ได้เพื่อน
เยจูยา กูเก็บกูเก็บมามาออกออกออก
ก็
เนี่ยได้ละ
อ้าวอ้าว
มึงกด G ดูสิ
อ้าว กดตัวอะไรกด
อืม
G เหรอ
กด G
เออ
อ๋อโอเคขอโทษ
ท่านประธาน
เฮ้ยกูเจอกูขอเปิด
ไป
E quip
หนิงกันนิ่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 ง
เฮ้เจ๊เจ๊
ไหนให้ให้กูพังอ๋อพังอันนี้
โอ้โหแม่งให้ทาง
เฮ้ย เอาแล้ว
ทางนี่แหละกูว่าเจอนะ
แป๊บนึงกูขอเปลี่ยนกลับไปใช้เทียนก่อน
อะไร อะไร
ไปไปเดิน
อ้าวทางปกติก็มีให้เดินทำไมกูไม่เดินวะ
หนิงกันนิ่ง
อายุอยู่
โคตรมืดเลยเฮ้ย
แม่มึงเทียนไม่เทียนไม่สว่าง
โอ้แม่
โอ้
แม่
What happened
What's this Halloween
เยี่ยววัสับ
แม่เอาแม่แม่นอนแม่แม่โดน
หน้าเหยียบเหยียบหน้าแม่
นี่หน้ากาก
แม่มึงโดนอะไรวะโอ้ยเหี้ย
ไม่ไม่แม่แม่บอกแม่แม่
คุย
แม่มึง
แม่มึงอะ
โอเคเจอกุญแจ
กุญแจ
หาย
อันที่
ที่สาม
ไปเลย
สามแล้วไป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 
ไปไปไป
กูติดอ่าติดติดติด
แม่มึง
จำสแกร์วันละนิดจิตแจ่มใส
อ่าอ่ากูติดกูติด
ก็ต้องติดไอ้เหี้ย
เฮียเกมผี
อ่ากูติดกูติด
นั่นนะ
อ้ากูติดออกมาแล้วไปไปต่อเลยไอ้เหี้ยแม่หลอกกูละ
อันนี้กุญแจ
อ้าวไม่ได้เก็บกุญแจมา
แม่
เก็บมาแล้วเก็บ
เอาเปิดเปิดเปิด
เล่นกูละแม่กู
มาแล้วเก็บมาแล้ว
เปิดเปิด
เล่น แม่เล่นละแม่
เอาเอาหน้าเอาหน้ามุดเอาหน้ามุดเอาหน้ามุดเออ
แม่เล่นกูละแม่เล่นกูละ
ทรายมามาด้วยกันสิ
เฮ้ยอยู่แม่ชอบฟังเพลงนี้เหรอแม่
เฮ้ย
แม่มึง
เฮ้ย มาเร็วพวกพวกพวกมันมาอ่ะ
เฮ้ย
มาดิเออมา
แม่มาแม่มา
เอ้
เฮ้ยอย่างน้อยกูไม่อยู่ข้างหน้ากูไม่โดนแล้ววะ
นะฮะ
ทุกคนเลยสัตว์
ให้ผู้หญิงนำหน้า
เฮ้ยอย่างน้อยกูกูไม่โดนก่อนละ
ตัวทุกคน
ช่างแม่งปะ
ติดใจเพลงเมื่อกี้มากเลยว่ะมาเปิดได้ไหม
<laughs> อย่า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  อะไรวะน่ะ เส้นเส้น
ระวังโดนแม่
อาจจะมีลิขสิทธิ์ก็ได้นะ
โอ้
เออ
โอ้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 นี่เห็น
เอออะไรอะไรอะไร
อะไรแกไม่เห็น
ไหมกูบอกแล้วไม่ไม่โดนทุกคนเลยสัตว์ซ้ายแม่งเจอซ้ายแม่งเจอกูไม่เจอ
แม่เดินผ่านหน้า
แม่วิ่งผ่าน
เจอ
กูโดนนิดเดียว
นะ
แม่เหรอ
ฮะ
ไอ้คงได้วิ่งแล้วแบบ
เอ้ยมึงดูไอ้ตัวเฮี้ยเนี่ยมันยืนเจ้ยมันต้องไล่นะ
ไม่หรอก
ไม่
จึง
ไม่
ไม่
หลบ
แม่ขึ้นมา
หลบไกล
น้ำตามันก็ไหล
อยากจะไป
แต่ก็ไป
สุดลงตรงตักแม่
วิ่งไม่ได้
วิ่ง วิ่ง วิ่งช้าไอ้เหี้ย
กลัวมันต้องมี ต้องเล่นมุกเดิมๆเหมือนเชื่อกู
วิ่งแล้วเหรอ
ๆต่อต่อไปอาจจะมีแถบ stamina ขึ้นแล้วก็กลายเป็นแบบแนวไล่ล่าไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่โตพี่โตจับมือจับมือ
อ่ะซื้อ
เฮ้ยจับมือครับจับมือจับมือ
โอ้ยโดยจับมือ
จับตื่น
จับมือจับมือ แล้วก็โดนหลอก
จับมือ
จับด้วย
จับมือพี่ตูนเนี่ย ไปทาง
เดี๋ยว
มันคือจิต
ทางตรง
จะไปตำรวจที่โดนตักแม่มึง
มันคือมัน มันก็เป็นแค่จิตวิทยาเว้ยทุกคน
อุ้ย
มันก็เป็นแค่จิตวิทยา แค่จิตวิทยาเท่านั้นแหละ
ที่มันงานแฟนมีตนี่นา เต็มเลย
เฮ้ยมันไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่จิตวิทยาที่ทำให้เรากลัวเฉย
เป็น เอาไปดูเครื่องตัดแม่
หรือเปล่า
เพราะว่าที่จริงมันไม่มีอะไร
มีมี
หรือเปล่า
มันไม่มีหรือเปล่า
แม่
หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแม่ง
มีแม่
แม่
โอ้โหไกลมาก
ไปทางไหน
แม่งกูตกใจแม่เล่นกูแล้วเฮ้ย
อะไรเออ
อะไรเหรอ
เฮ้ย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 เหี้ย
เออน่ะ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 
ไหนอะไร
ล่าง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 
ไม่มีอะไรเลย
วิ่งมาหาแม่เฮ้ย
เออ
มันต้องมอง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 
อ๋อต้องมองไว้เฮ้ยเฮ้ยไอตัวเหี้ยนี้มา
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่
เอาละไอเกมก๊อปปี้โทไนเมย์สัส บีตัวนี้มันเดินได้บี
เฮ้ย มองให้กูหน่อยมองให้กูหน่อย
มันเดินได้เหรอ
มองหน่อยมองหน่อยมองหน่อย
อืมมองฉันแต่มองตากูสิ
มองมอง
มี
มองตาฉันสิ
มองตาเอ้ยอย่าอย่าอีกเฮ้ย
มองตาฉัน
อย่านะอย่าเมโร
อย่าเมเตคูเลย เอ้ยมึงมองซ้ายกูเอ้ยกูมองซ้ายเดี๋ยวกูมองขวา
กูบอกแล้วมันเป็นแค่จิตวิทยาเว้ย
มองขวาอยู่
ตัวนี้ตัวนี้เดินได้ตัวซ้ายเดินได้นะ
สัตว์
พอเดินได้เหรอโอเค
เย็ดเป็ด อย่า อย่า
มากูดูให้ละ
อ่า
อย่า
ดูให้ละ
อ่า
ดูให้แทนละ
อย่า
อย่า
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมา
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมา
อย่าเนาะ
มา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 
ไม่ต้องมองแล้วไม่ต้องมองละ
ไปเคลียร์ปะ
อ่า
เฮ้ยโอ
โอเควะเอาละมาจะได้สู่โหมดวิ่งไล่ผีละคราวนี้เอ้ยผีวิ่งไล่เดี๋ยว
้ วิ่งไล่ผี วิ่งไล่ผีว่ะ โอ้
chapter สี่
วิ่งได้ยังโอ้ได้ละโอเค
นี่แหละนี่แหละเร็ว ความเร็ว
แก๊สแก๊สแก๊ส
ไม่แหลกเออเมื่อเนี่ยไม่แหลกละลื่น
เออลื่น
โอ้
แหลก
ลื่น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 
คอมกูแหลก
เฮ้ยโอเคโอเคเลย แต่ไม่เป็นไรเพื่อความไหล
ทางไหนทาง
เจอแม่แน่เจอ
ลื่นเพื่อความไหลลื่น
นี้ใช่ไหม
แม่แม่
ของวิดีโอ
เจอแม่
นี่แหละ ทางนี้แหละเพื่อน
โอ้
อ่าที่เอ้ยไอ
เฮ้ยกลับมา
แก๊สแก๊ส
ตรงที่เรากลับมานี่
อาหวัด
แก๊ส
หว่า
ดี
รักวิ่งตาม
ไม่เล่นเอ็มเอ
แล้วกลับมาลานกีฬาอีกละ
ฟรี โท
I'm getting deja vu
เด เดจาวู
เฮ้ยหรือว่า หรือว่า
ว่า
อะไร
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
ในใจคุณ
อืม
โหเจอ ตกใจ
ไอ้เหี้ยมันบอกเดจาวูเมื่อกี้
หรือว่า
ตกใจหมดเลย
หรือว่า
เจอยี่นั่นแน่เลยอ่ะ
เดจาวู
หรือว่า
เจอ
I just
เดี๋ยวยังไง
เออ
see the head before I just see
วิ่งมาหมี หมี
กลัวได้เดจาวูกันแน่ๆทุกคน ได้วิ่งกันแน่
เดี๋ยวดูข้างหลังดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังคนนึงดูข้างหลังคนนึง
อืมกูว่า กูว่า
ไปดูเอง
I'm gonna race for you
เปิดฝั่งนี้ดิเปิดได้ไหม
กูว่า
แก๊สแกโอ้
โอ้
โอ้
เฮ้ยกูนึกถึงเอาลาดเลยวะ
ตายหมดเลยเหรอ
อ๋ออีกาตกอีกาตกตรงนี้อีกาตก
มีนกมีนกตกมาตายเนี่ยคุณนึกถึงเอาลาดไหม
มัน
อืม
มีต้นไม้มีทางเดินแยก
เฮ้ยต้นโพอีกแล้ว
เออ เสียงเพลงดังเสีย้งเกมดังมาก
ต นเฮ้ยต้นโพสีแดงว่ะเฮ้ยเหี้ย
อ๋อคุณรู้เดินไปได้
<laughs> ต้นโพสีแดง อ่านว่าอะไรเอ่ย
ต้นสา คูหลา
อ๋อไอ้ต้นไอ้ต้นที่เราปีนตอนตอนไอ้หน้าล็อบบี้นี่
โอ้แล้วกลับ เฮ้ยมีไฟมีไฟเฮ้ยมันมีไฟ เฮ้ยทำไมมีไฟรอบ
โอ้เมื่อมีไฟ
ผู้รังไฟ
อ๋อไฟไฟเอาไฟเชิงเทียน
มันร้อนแดงดั่งไฟ
เฮ้ยเปิดได้เปิดก็ละอึ๊บ
อ๋อ เอ้ยมึงอยู่ไหนอ๋อโอเค
ว้าย
ไม่มี
มี
ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวเช็คซ้ายเช็คซ้าย
มี
Find our key and collect the butterfly split
เช็คขวาแบบอันนี้เลยมาดู
เช็คซ้ายเช็คขวาเตรียมปืนให้พร้อม
around the school โอ้โรงเรียน
อย่าถือ skill นะเดี๋ยวยิงไม่โดน
มามามาเดี๋ยวกูถือโอดีเอง
อา butterfly spirit แล้วก็ผีไล่แน่ไอ้เหี้ยกูว่าตรง
เออนี่คือ
โอ้โหสิบห้าตัวเลยเหรออันนี้อาจจะต้องแยกย้ายนะ
Aztec Empire โอ้โห
แยก
หรือเปล่าแยกดีเหรอ
งั้น
ตามไปด้วย
แยก
แยกกันไปเรามีกี่คน
เรามีห้า
เรามีห้า
มีห้าไปห้าเลย
ไป
เออมีห้าไปห้าโอ
มีห้าไปห้า
ไปห้าดีกว่า
เคตามนั้น
อย่า อย่าเลย แต่มันจะโดนอุ่นบุญจู
ในเมื่อมันไม่ใช่คู่
อะไร
คู่นี่ไง ไม่ใช่เลขคู่มันก็เป็นเรื่องเลข
ให้เขาสลับไปคนเดียวไหมเท่ๆ
ก็ได้ ไปเชิญ
เฮ้ย
คิดว่ากล้าก็ไป
ไม่
เชิญเลย
ไปเลย
แต่แต่
ถ้าเก็บ
ไปกัน
ดูแต่ดูจาก part ก่อนๆที่เล่นมาไม่น่านะ
<laughs>
ไปเลย
เปิดไว้เลยเปิดไว้เลย
ไหนบีไหนบี
โอ้เนี่ยเหรอ
ดูดิ
โอ้
โอ้
เนี่ย
โอ้
ห้ามปิดนะห้ามปิด
หลบด้วย หลบด้วย
ไอเชี่ยแม่งอักกันอยู่ โอ้ยร้อนร้อน
เดี๋ยว
เปิด
ออก
โอ้
บีไปไปซ้ายดีปะ
ออกยังไง
โอ้
เปิดตู้ไว้
เปิด
ออกยังไง
ให้หมด
เปิดตู้ไว้เปิดตู้ไว้
โอ้
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ไปซ้ายก่อนดีไหม
อ๋อได้แล้วได้แล้วเอ้ยอย่าบังเต้นถอยหลังกลับมาเออได้ละ
บีเราไปซ้ายก่อนดีปะ
เอ้ขอบคุณมาก โอเค
โอ
เออ้นี่นี่แหละนี่แหละ
เปิดไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเสียงเสียง
มาละ
เฮ้ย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 
อืม
อะไรอะไรอยู่ฝั่งไหน
อยู่ฟังกูอยู่ฟังกูอยู่ฟังกู
อยู่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
เปิดได้ไหมอยากเปิดอะ
เปิดเลยเปิดเลย
โอ
ถ้าแน่
้
เอ้ยอยู่ใกล้นี่อยู่ใกล้นี่ดีกว่า
เออเจอแล้วหนึ่งตัว
เก็บดิเก็บดิ
นี่ เอ้ยทำไมมันสั่นทำไมมันสั่น
มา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 
ซีดมันสั่นซีดเหรอ
ปิดไว้ก่อน มัน
โอเคมันอยู่ทางด้านซ้ายเราไม่มีแมปให้ดูด้วย
มันสั่น มันต้อง
อยู่แถวนี้แหละ
ต้องมีแมปให้ดูด้วยเหรอ ในเมื่อเราต้องมาหา ของตามทุกที่
อ๋อเอ้ยนี่ไง
ไปซ้ายบีมาทางนี้
โอเคได้ละ
โอเคสามละ
แถวนี้มีนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมาจาก
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์อาจารย์อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์
ไอ้เหี้ย
เปิดตู้ไว้เปิดตู้ไว้
เปิดประตูออกดู
กูตายกูตายเฮียเรียบร้อย
ขออนุญาตเปิด
ใช
เย็ดแม่
่
อะไรอ่ะแล้วหลบไงอ่ะวิ่งเข้าตู้เลยเหรอ
นี่ไงผีเสื้อ
กูวิ่งเข้าตู้แล้วเมื่อกี้เนี่ยกูวิ่งเข้าตู้เลย ปิดประตู
อ๋อมันเลยล่ากูโอเคมา
บีเก็บกุญแจด้วย
กูไม่กลัวมึงละ
ห้องหลบได้นะห้องหลบได้
เอาหวัดดี
เสียงเสียง
มามาไล่ใส่
ระวังระวังระวัง Jesus Christ Jesus สมัย
นี่ไหนกันนะเพื่อน
Jesus กังฟู
ชั้นสอง
เอออยู่ในตู้
อยู่ในตู้น กูอยู่ในตู้ อีกห้าตัวเว้ยอีกห้าตัว
โอเค เหลืออีกสี่อีกสี่อีกสี่
เข้ามาอย่าพาแม่
<laughs> อย่าจะเอาไป
มันไปแล้ว แล้วเนี่ย
ดี
อีก
จริง
สี่อีกสาม เออเออ
เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นไอ้เหี้ย
เออ เออ
ตู้อยู่ไหน
ปิดประตู
เงี้ยวโอ้
โอ้
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
โอ้ยเชี่ย มันเปิดประตูมันเปิดประตูตู้ได้เว้ย
ที่แบบว่า
ใช่เหรอ
มันเปิดได้มันเปิดได้
ก็ก็แปลว่าเมื่อกี้
มันมาเปิดกูเว้ยเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ฆ่ากู โอ้โหแม่งเดินถีบพื้นสะเทือนเดียวระวัง
เย่ละ เย่ละ
ว้า
<laughs> มันตามไอเดียไม่ตามกู
อ๋อวิ่งวิ่งเข้าห้องก็รอดแล้วเว้ยเปิดประตูห้องทิ้งไว้ถ้างั้น
อ่า
เหม็นเก่งเลยฮะ
อ่า
ขอ
มีใครมีกุญแจอะไรบ้างไหมอ่ะ
ขอเจออีกสักทีดิ
ได้สิบสาม
เอากุญแจสามมาหาเขาหน่อยไหม
แป๊บหนึ่งมันอยู่กับกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ไอ้บี บีปิดหาแม่มึงไอ้เหี้ย
เข้าห้องโอ้ยมันมันวิ่งแบบ
เฮ้ยเกือบ
speed แล้วเว้ย cash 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 ไอ้เหี้ยโดนแดกแล้ว
เอาเข้าห้องนี้ป้า
เกือบตายไอ้เหี้ย
เอาไอเดีย
โอ้ย
อยู่ตรงแถวกู
อะไรวะโดนแดกอยู่แล้ว
มันเข้าห้องไม่ได้วะ
ไปละ
ใช่มันเข้าห้องไม่ได้แต่เมื่อกี้กูวิ่งเข้าห้องไม่ทันเว้ยกูเลยโดนแดก
กูเห็นมันผ่านหน้าหน้ากูไปอ่ะ
ไปยัง
เออมันผ่านไปแล้วอะมันไปมันไปนู่นด้านขวาไปด้านขวามันไปด้านขวา
ไปทาง ทางซ้าย
ตอนนี้มาเห็นแค่อยู่ชั้นสองงั้นกูเช็คชั้นแรกให้หมดดีๆก่อนนะ
บีกุญแจสามตามเขามาทางนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องห้องนี้ห้องที่เต้นอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เป็นหนึ่งกุญแจสามไม่แต่กุญแจหนึ่ง
บีเปิดเลย อือฮึ โอ้กุญแจสามอยู่กับใครวะ
เมื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
มัน
เฮ้ย
เสียง
อ๋อนี่นี่นี่กูเจอละกูคือ้ไอเดียผู้เจอกุญแจสอง
เฮ้ย เฮ ย
กูเจอกุญแจสองแล้วเปิดแล้วเลย
ใช่เหรอ
ใช่
อยู่ไหน
สามน่าจะอยู่ชั้นบนหรือเปล่า
มึงอยู่ไหน
กูเหลือแต่กุญแจหนึ่งอ่ะกูมีกุญแจหนึ่งเหลืออยู่
เอากูไปกับมึงบีป่ะ
กู
หาตามซอกอะตามซอกมีอยู่เอ้ยกุญแจอ่ะกุญแจสองเอากุญแจสาม
อ๋อโดนแดกละ
เออ มีกุญแจเออนี่ไงกุญแจสาม
กุญแจสามกุญแจสาม
โอเค
คือกุญแจกุญแจ
ข้าง
เก็บได้ละ
แสละ
บนใช่ไหม
กุญแจสาระ
โอเคเก็บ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 
ไอ้เหี้ยกูลิ้นพันเลยกลัวใช่ไหม
เก็บเก็บเก็บในเออกูว่าซ่อนในตู้อะไม่ทันว่ะเข้าห้องอะ work สุดละ
เข้าห้องอะ work สุด
กูเปิดตู้ไปหมดเลย
เราปิดประตูอ่ะเขาว่าเราปิดประตูเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดวิ่งวิ่งเข้าไปในห้องลึกๆเว้ย
อ๋อมัน
เมื่อ
มัน
ตัวสูง
กี้เห็นอะไร
มีทาง
ใช่ไหม
ไหมทุกคน
นี้ป้าห้องนี้มันเปิดได้ใช่ไหมกูรู้ เนี่ย ปุ๊บปั๊บนี่ไงเรียบร้อยเจอละ
อี ตัวสูงมันเข้าไม่ได้
แอบก่อนแอบก่อนอ้าววาร์ปเลย
โอเควับ เฮ้ยตามึงหาผีเสื้อเจอสักตัวไหมเพื่อน
สู้จนชนะว่ะ ฮะ
มึงหาผีเสื้อเจอสักตัวไหมเพื่อน
เฮ้ยสามเร็ว chapter
เจอเจอ
เจออะไร
เฮ้ยโอ้โห
เจอตู้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตาแม่งกลัวมันไม่มันไม่ออกไปหาเลยอะ